เฮ้ย วันนี้วันจันทร์แล้วเหรอ ไม่อยากไปทำงานเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าฉันขี้เกียจอะไรหรอกนะ แต่ว่าฉันกลัวโควิดอะดิ ก็ได้ข่าวว่าโควิดระบาดไปทั่วแล้วอ่ะ ไม่อยากไปทำงานนอนต่อได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เสียใจด้วยนะจ๊ะซาร่า แต่ตอนเนี้ยมันจะ9 โมงแล้วนะจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยเธอควรจะลุกขึ้นไปอาบน้ำนะ โอเคไหมซาร่า ก็ได้จ้า งั้นรอแป๊บแล้วกันนะ โอ๊ยปวดท้องอ่ะยังขี้ไม่ออกเลยเนี่ย นั่งตั้งนานแล้วนะ โอ้ย ทำไงดีเนี่ย <gasps> นี่ซาร่า เธอเสร็จหรือยังเนี่ย5 นาทีแล้วนะ เร็วๆหน่อยสิ อาบน้ำอะไรนักหนาเนี่ย ขอโทษทีนะโกโก้ พอดีว่าเราท้องไม่ค่อยดีเลยอะถ่ายยังไม่ออกเลย เดี๋ยวเราจะรีบๆแล้วกันนะ ค่อยหน่อยนะเพื่อน โกโก้ เธอว่าเช้านี้มันดูแปลกๆไหมอะ มันดูเงียบๆยังไงก็ไม่รู้อะ ซาร่า คือเรามีอะไรอยากจะบอกอะเมื่อกี้อะ เจ้านายไลน์มาหาเราอะบอกว่า วันนี้ไม่ต้องไปทำงาน เพราะว่า เขาล็อกดาวน์ไม่ต้องไปทำงานแล้ว ไม่รู้จะมีกำหนดการมาอีกเมื่อไหร่อะ โทษทีนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะเราเพิ่งรู้จักเจ้านายอะ เธอแน่ใจนะโกโก้ว่าเจ้านายเพิ่งไลน์มาบอก ไม่ใช่ว่าเธอลืมนะ <laughs> โอ๊ย ขอโทษจริงๆ สารภาพก็ได้พอดีว่า เขาลืมเองอ่ะ เขาแบบ เขาชินไง ก็ไปทำงานทุกวันไง อยู่ๆก็แบบ ล็อกดาวน์อะไรแบบเนี้ย มันก็อะน่าขอโทษที งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ โทษนะจ๊ะซาร่า